ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yuki Channel วันนี้นะคะเราจะมาทำ Strawberry Smoothie กันค่ะ เย้ ก็ ingredient นะคะ ก็จะมีน้ำแข็งนะคะ มีสตรอเบอรี่ที่เราเอามาจากเกาหลีนะคะ คือเราใช้ Korea Strawberry แล้วก็จะมีแยมราสเบอรี่นะคะ เอามาตัดหวานนะคะ เปรี้ยวๆ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ แก้วหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ล้างสตรอเบอรี่แล้วก็เอาสตรอเบอรี่มาใส่นะคะ เราใช้หกลูกนะคะ แล้วก็ใส่แยมราสเบอรี่ค่ะ เปรี้ยวๆค่ะ หนึ่ง สาม สาม สามช้อนนะคะ ช้อนที่สาม น้อยกว่าช้อนหนึ่งกับช้อนสองนะคะ เสร็จแล้วก็ปั้น พอหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วเครื่องปั่นเรานะคะ ก็จะมีโปรแกรมเขียนว่า Smoothie ก็จะง่ายเลยนะคะ แต่ถ้าคนอื่นไม่มีฟังก์ชัน Smoothie แบบนี้ เราก็สามารถเริ่มตั้งแต่นิดๆขึ้นไปจนแบบแรงๆนะคะ แต่ไม่ต้องแรงสุดนะคะงั้นเราไปปั่นกันเลยค่ะ ก็ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ ก็สามารถทำ Smoothie สตรอเบอรี่แบบนี้กินได้ค่ะ แล้วก็ ฟังเสียงนะคะว่ามันจะเสร็จหรือไม่เสร็จ ถ้ายังมีเสียงน้ำแข็งอยู่อะค่ะ ก็แปลว่ายังไม่เสร็จ จะได้ยินเสียงแบบตุ๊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 บก็คือยังไม่เสร็จนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ยินเสียงเลยแล้วแปลว่าโอเคแล้วค่ะ เริ่มไม่มีเสียงนะคะเราปิดได้แล้วค่ะ นี่ Smoothie ของเรา
ว้าว
น่ากินจุงเบย ส่วนอันนี้ของหนูค่ะ เป็น mixed berry yogurt นะคะ ingredient ก็จะมีน้ำแข็งอยู่แล้วนะคะ มี blueberry นะคะ เราซื้อมาจากท็อป และ strawberry ซื้อมาจากท็อปเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีโยเกิร์ตนะคะ เออจริงๆ สามารถใช้โยเกิร์ตบัลแกเรียแบบนี้สองอันได้นะคะ แต่อันนี้ มันเหลือก็เลยเอามาใช้ทำแต่มันน่าจะรสชาติเหมือนกันนะคะ งั้นไปลุยกันเลย อย่างแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็ง แล้วเราก็ใส่สตรอเบอรี่ ใส่บลูเบอร์รี่ แล้วก็ใส่โยเกิร์ต
สีสัน
ชึบปิดฝานะคะแล้วเราก็เตรียมทานได้เลยค่ะ เตรียมปั่นนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมีฟังก์ชัน Smoothie นะคะ นี่ค่ะเราก็กด Smoothie
อืมสีม่วงม่วงน่ากินเชียว
จะเป็นสีม่วงๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ต้องฟังนะคะว่าน้ำแข็งมันมันมันแบบถูก blend ไปหมดแล้วหรือยังคะไม่งั้นเราจะต้องกินน้ำแข็งไปด้วยค่ะ นี่น่าจะได้แล้วนะคะ เราปิดกันค่ะ โอเค เรามาดูกัน น่ากินมากเลยอ่ะ หอม ก็อันนี้คือลืมถ่ายค่ะ คือมันอร่อยมากเลยค่ะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ไม่ชอบกินผลไม้ ก็สามารถเอาแปรร่างมาเป็น Smoothie แล้วก็เติมแบบพวก อืมแจมลงไปเพื่อให้ไม่ได้รสชาติผลไม้ แล้วก็กินก็มีประโยชน์เหมือนเดิมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทำกินที่บ้านด้วยนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะ บ๊ายบาย